สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Thai Herb at Home มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับสับปะรดค่ะ จริงๆแล้วเป็นภาคต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่าเราไปเยี่ยมชมไร่สับปะรดของลุงม็อกกับป้ายมมานะคะ แล้วก็เราไปเยี่ยมชมสับปะรดพันธุ์ภูแลนะคะ พันธุ์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในจังหวัดเชียงรายนะตอนนี้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ข้าวอบสับปะรดด้วยนะคะ เมนูง่ายๆกันเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำกับ เตาถ่านนั่นเองนะคะ จะไม่ใช้เตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าค่ะ มาดูกันนะคะว่าทำกันยังไงนะคะ ง่ายๆกันเลยค่ะ ด้วยการใส่เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็ใส่ไข่แล้วก็คลุกเคล้านะคะ แล้วก็เพิ่มสับปะรดเข้าไปเพื่อความอร่อยนั่นเองค่ะ และก็เพื่อนๆนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกันถึงตอนนี้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งนะคะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องมาฟังในเรื่องของความรู้ของสับปะรดนะคะ ในเรื่องของ สรรพคุณของสับปะรดกันด้วยนะคะ สับปะรดค่ะมีต้นกำเนิดจากทวีปอเมริกาใต้กันเลยทีเดียวนะคะ มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมมากๆเลยค่ะ สับปะรดยังเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพอีกชนิดหนึ่งนะคะ โดยประโยชน์ของสับปะรดนั้นนะคะ มีอยู่หลากหลายกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินต่างๆจำนวนมากกันเลยนะคะ ซึ่งหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิตามินซี วิตามิน B นะคะ แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรต ธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุโฟลิก ธาตุแมงกานีส ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก ธาตุสังกะสีนะคะ หลากหลายกันเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสรรพคุณทางของสับปะรดเนี่ยทางสมุนไพรเนี่ยนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการรักษาอาการได้หลากหลายกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคบิดโรคนิ่วนะคะ และยังช่วยบรรเทาอาการแผลเป็นหนองขับปัสสาวะได้อีกด้วยนะคะ มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็คงจะอยากรู้ในเรื่องของสรรพคุณของสับปะรดกันแล้วนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรงค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งนะคะ ช่วยบรรเทาและรักษาอาการหวัดได้ด้วยค่ะ ช่วยให้เลือดลมของเราไหลเวียนได้ดีมากขึ้นนะคะ ช่วยให้สุขภาพในช่องปากแข็งแรง ป้องกันไม่ให้เกิดโรคเหงือกได้ค่ะ ช่วยบรรเทาอาการร้อนกระสับกระส่ายหิวน้ำค่ะ ช่วยแก้อาการท้องผูก ขับถ่ายไม่สะดวกนะคะ ช่วยในการย่อยอาหารจำพวกโปรตีนค่ะ ช่วยลดเสมหะในลำคอได้อีกด้วยนะคะ ช่วยในการขับเสมหะปัสสาวะไม่ออกค่ะ ช่วยรักษาโรคนิ่ว ช่วยรักษาโรคไตอักเสบนะคะ ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงค่ะ และยังช่วยรักษาโรคหลอดลมอักเสบนะคะ ช่วยบรรเทาอาการของโรคบิดค่ะ และยังเชื่อกันว่าช่วยรักษาและบรรเทาอาการของโรคนิ้วล็อกได้ด้วยนะคะ โรคนิ้วล็อกนี่นะคะเป็นโรคที่ฮิตติดลมบนในช่วงนี้นะคะ ในยุคนี้สมัยนี้เพราะว่าเราก็ใช้ทั้งคอมพิวเตอร์ใช้ทั้งโทรศัพท์กันอย่างแพร่หลายนะคะ ก็ในเรื่องของการทานสับปะรดก็ยังมีความเชื่อว่ารักษาและบรรเทาอาการของโรคนิ้วล็อกกันได้ด้วยนะคะ ช่วยรักษาอาการบวมน้ำค่ะ ช่วยรักษาอาการแผลเป็นหนองนะคะ ช่วยลดปัญหาส้นเท้าแตกได้ด้วยนะคะ และยังช่วยลดอาการอักเสบของแผลได้ด้วยค่ะ เป็นยารักษาโรคผิวหนังนะคะ ใบสดสามารถนำมาใช้เป็นยาถ่ายหรือยาฆ่าพยาธิได้ค่ะ ในส่วนของรากสับปะรดนะคะ สามารถนำมันใช้เป็นยาแก้กระษัยนะคะ บำรุงไตได้ค่ะ น้ำของสับปะรดก็ยังช่วยแก้พิษฝีต่างๆได้นะคะ โอ้โห สรรพคุณหลากหลายกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของประโยชน์นะคะ เพื่อนๆมาฟังกันนะคะ ประโยชน์ของสับปะรดนะคะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสอยู่เสมอนะคะ อาจจะเคยได้ยินนะคะว่า สับปะรดนี่แหละค่ะสามารถนำเอามาขัดผิวได้ด้วยนะคะ เพื่อทำให้ผิวพรรณเราสดใสเปล่งปลั่งนั่นเองค่ะ สับปะรดนะคะยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยและความแก่ชราด้วยนะคะ โอ้อันนี้สาวๆคงจะชอบมากเลยนะคะ สับปะรดค่ะยังเป็นผลไม้เมื่อรับประทานแล้วนะคะ จะรู้สึกสบายท้องไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ สับปะรดค่ะ ใช้นำมารับประทานเป็นผลไม้หรือนำมาปรุงเป็นอาหาร เช่นแกงสับปะรดนะคะ หรือว่าข้าวอบสับปะรดนะคะ เมนูที่นำเสนอในวันนี้นั่นเองค่ะ นำมาใช้แปรรูปเป็นสับปะรดกระป๋องทำเป็นสับปะรดกวนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ การแปรรูปสับปะรดอื่นๆนะคะ เช่นการทำไวน์สับปะรดหรือแยมสับปะรดนั่นเองค่ะ โอ้โห มากมายกันเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ และวันนี้นะคะข้าวอบสับปะรดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหอมกลุ่นนะคะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสำหรับเมนูในวันนี้นะคะข้าวอบสับปะรดเราทำด้วย เตาถ่านนะคะหรือเตาฟืนนั่นเองนะคะก็เป็นข้าวอบสับปะรดที่พิเศษสุดๆเลยนะคะเพราะว่าช่วยในเรื่องของการลดการใช้พลังงานนะคะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้ เตาแก๊สลดการใช้ไฟฟ้านั่นเองนะคะก็ง่ายๆกันเลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆค่ะที่ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกันอย่าลืมกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานของเราด้วยนะคะกดไลค์กดกระดิ่งค่ะจะได้ชื่นชมนะคะจะได้มาเยี่ยมชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ